กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะก็พบอีกแล้วนะผมในโฟลเดอร์ช่อง Ft Biker นะผมนะก็โอเคนะ ในคลิปนี้นะผมนี่ก็ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะนี่น้องน้ำแดงก็เครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็พอใจมากๆนะครับตอนนี้สภาพนี่นะครับนี่ใส่ไฟเบอร์แล้วนะครับ นี่สวยๆสวยๆนะครับ นะก็ในคลิปนี้เดี๋ยวว่าจะมาแต่งเพิ่มนะครับนี่ จานดิสนะครับจากไอ้ นี่นะก็เห็นกันแล้วนะครับในคลิปที่โอ้ยก็ในคลิปที่ของแต่งมานะครับก็ได้ไปสั่งซื้อมานะครับนะนี่นะฮะ สวยๆสวยๆก้านโนวาเอ้ยจานโนวานะครับ5รูนะครับนะเพราะว่าผมใช้ดุมโนวานะครับ5รูคือเป็นดุมเว็บตัวเก่านั่นเองนะ เขาเรียกว่าดุมโนวานะครับแล้วก็ นี่ สวยๆเลยนะครับ นะก็ไม่รู้ มันจะเบรกอยู่ไหมนะแต่คุณภาพรู้สึกว่าใช้ได้อยู่นะครับนะ สวยๆเลยสวยๆเลยนะครับ ประมาณหนาประมาณ 3.5 มิลนะครับ โมโตไนนะฮะ สวยสวยสวยนะครับราคาไม่เท่าไหร่เองนะใน Shopee ผมสั่งมานะครับ นี่เป็นรูปตรีน <laughs> นะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวไปดูกันตอนเปลี่ยนเสร็จดีกว่านะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะผมนะเดี๋ยว แล้วก็น่าจะได้ไปลอง นะลองขับนะเป็นคลิปหน้านะได้ลองขับนะคลิปนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนี้ก่อนนะครับผม ส่วนผ้าเบรกก็เดี๋ยวก็ใช้เป็นของเดิมก่อนนะครับ นะก็ผ้าเบรกยังเหลืออยู่นะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนทิ้งไปแล้วเสียดายนะครับนะผ้าเบรกไม่ใช่คู่บาท2 บาทนะครับ <laughs> นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับแล้วเรามาดูกันว่าโลมจะลื่นเหมือนเดิมไหมนะครับนะเปลี่ยนเบรกไปอันหนึ่งนะครับโอเค ไปกันเลย
A few moments later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ขำตัวเองอยู่ <laughs> เดี๋ยวให้ดู นี่ ดูนะ <laughs> นะครับเพราะว่าเหตุที่เป็นจุดนี้เพราะว่า มาจานยังใหม่อยู่นะครับแล้วก็มันยังไม่เข้าร่องกับผ้าเบรกนะครับยังไม่เข้าร่องผ้าเบรกนะครับผมนะก็เดี๋ยวทนขับอีกสักนิดนึงให้มันสึกๆนะครับก็น่าจะลื่นนะครับผม <laughs> โอ้โหสภาพน้องน้ำแดงกูเป็นไงสวยไหม นะฮะ สวยนะสวยนะ เดี๋ยวน็อตตอนนี้ติดที่น็อตมากครับ <laughs> อันนี้ก็เก็บมาแล้วน็อตนะครับผมแล้วก็ติดตรงนี้เดี๋ยวก็ไปซื้อน็อตใหม่มาเปลี่ยนนะครับ นะ <laughs> นะครับผมนี่ก็นะ เดี๋ยวว่าจะทำสีใหม่แล้วหรือว่า ไม่แน่ทำสีใหม่ครับเพราะว่าไม่อยากใช้ ปั๊มจิปั๊มเทียมนะว่า safety นะครับสายก็จะสายเดิมนะนี่เริ่มเก็บแล้วนะน้ำแดงนะครับผมนี่ ก็ นี่ได้เก็บจานแล้ววันนี้จานฝืดชิบหายเลย นะครับตอนใส่ครั้งแรกอะฝืดกว่านี้อีกนะนี่ผมหมุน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 ไปเนี่ยมันเริ่มลื่นขึ้นลื่นขึ้นเดี๋ยวต้องไปขับสัก 2-3 วันนะครับเดี๋ยวมาดูจานนะครับ ถ้าไม่ดีขึ้นก็เดี๋ยวจะเซ็ตปั๊มใหม่นะครับผมนะ ตลกชิบหายเลย <laughs> ล้อโคตรลื่นเลยเมื่อกี้ ก่อนใส่ล้อโคตรลื่นเลยพอใส่ปุ๊บล้อฝืดซะนะผมนะนะครับ นะโอเค นี่สวยๆน้องน้ำแดงก็เริ่มเก็บแล้วนะครับ เก็บสภาพนะนี่พวงกุญแจโคตรขี้ขู่เลย นะ <laughs> นะครับผมนะโอเคนะ เหลือสเตอร์นะครับยังไม่เปลี่ยนนะ โอเค โอเคครับผมก็นะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ น้องน้ำแดงก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือนิดนิดหน่อยๆนะครับผมนะเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับ นะเป็นกำลังใจด้วยนะน้องน้ำแดงนะครับผมนะ ทำมา ตั้งแต่วันไหนอะโอ้หลายปีแล้ว <laughs> ปีกว่าแล้วผมนะก็นี่ ก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะครับผมนะก็ทำมาเรื่อยๆนะครับมีตังก็ทำนะไม่มีตังก็พักนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้ว นะ โอเคก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับคลิปนี้นะผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วฝากติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาลงอีกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นะนี่น้องน้ำแดงนะครับก็ตลกเลยล้อฝืดชิบหายเลย <laughs> ล้อหลังโคตรลื่น <laughs> อ๋อ โอเคโอเค